ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปคุณผู้ชมค่ะก็คือคุณโต้งนะคะ ทู พี เอ็ม ทู พี
ทูพี
<laughs> นะคะครั้งนี้ออกมาพูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพคุณผู้ชมค่ะหลังจากการที่ป่วยนะคะคือติดโควิด สิบเก้า ไปนะอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันยังไงนะคะเราไปฟังคุณโต้งค่ะ
ก็ดีครับตอนนี้ก็ฟื้นฟู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็กลับมาเอ่อเขาเรียกว่าพร้อมพร้อมลุยงานต่อครับแอบงงนิดหน่อยครับแต่มันก็พอพอเดาได้บ้างแต่ก็แต่ก็มันก็ มันก็ ถือว่ามันติดง่ายมากๆครับขนาดใส่หน้ากากหรือป้องกันแล้วก็ต้องก็ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นไอเหมือนกันครับไอแล้วก็เหมือนกับแบบจะเจ็บเจ็บคออะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าให้สังเกตตัวเองก็ดูเวลาเริ่มเจ็บคอเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าอาจจะเป็นโควิดจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ concern เหมือนกันว่าหลังจากนั้นผมก็ไปตรวจเอ่อเหมือนกับไปเอ็กซเรย์ปอดซ้ำก็ทุกอย่างโอเคครับอันนี้ก็อันนี้ก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าแชร์ก็ได้ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแล้วหรืออะไรเงี้ยก็ผมว่าถ้าไปเช็คก็ไม่มีอะไรเสียหายทำให้สบายใจแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็แก้แก้ไขทันเพราะว่าบางทีพอลงปอดเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นอะไรที่ซีเรียสตรงนั้นตอนนั้นเกือบแล้วครับเกือบเกือบเพราะว่าผมจะตรวจเหมือนกับแทบจะทุกวันเลย แล้วก็วันนั้นก็พอตรวจปุ๊บเลยรู้ก็เลย ยังไม่ทันได้เจอผมไม่นั้นโอ้โหกองละครที่ถ่ายหรืออยู่กับคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยก็จะอาจจะมีปัญหาตามมาแล้วก็ทำให้เดือดร้อนได้เวลาถ้าเราติดโควิดขึ้นมาแอบกลัวเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้นี่ทฤษฎีมาเต็มที่เลยถ้าติดอีกทีนี่โอ้โห ทำไปสอนคนอื่นตัวเองเอาไม่รอด จริงๆก็แอบกลัวครับมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆครับง่ายมากๆจริงๆจริงๆเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงของปีหน้าครับนี่ก็เดี๋ยวเหมือนกับปีนี้แล้วก็ยุ่งๆหลายๆอย่างก็ทำงานเต็มที่ก่อนอ๋อจริงๆแล้วมีมีผู้ใหญ่แนะนำมา
นะนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเฝ้าระวังแล้วก็ดูอาการตัวเองเนาะเพราะมันจะมีทั้งแบบไม่มีอาการไม่แสดงอาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยส่วนตัวก็คือเอาเป็นว่าอย่ากาดตกละกันนะคะทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพเกี่ยวเรื่องของการใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
สเปรย์นะคะแมสนะคะการใส่หน้ากากอนามัยก็ยังจำเป็นอยู่การ์ดอย่าตกนั่นเองพูดถึงเรื่องของการแต่งงานนิดนึงก็เลยบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆก็อยากจะให้เป็นแต่งปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะยังไงก็เดี๋ยวเราลองมาอัปเดตกันนะคะว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าค่ะ
นะคะ